ในเมื่อแรกเพิ่นสิให้หมอมาเบิ่งนะครับเด้อว่ามันเป็นหยังนะครับเนาะ แต่ผมคิดว่านะครับ ผมก็บ่ทันมั่นใจนะครับเนาะ เพราะว่าตุ่มใหญ่พี่น้องครับ มันตุ่มคือฝีนะครับผม โอ้ อย่าป่วยอย่าไข้ได้หลายเด้อ ขอฟ้าวรักษามันถ้ามันเป็น แต่ว่าผมก็บ่ชัวร์นะครับเนาะ ลุงก็บ่ชัวร์คือกันนะครับ เพิ่นว่า แต่เพิ่นว่ามันน่าจะเป็นฝีนะครับเนาะ ยืนเรียงรายนะครับผม งามแฮงนะครับ <laughs> ครับ <laughs> เข้าแถวเป็นระเบียบเนาะ นั่งแบบนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้มาเบิ่งงัวลุงผมนะครับ งัวลุงเจ้าของเนาะ สงสัยพี่น้องครับ ตุ่มนี้มันตุ่มหยังพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง พี่น้องว่าแม่นบ่ครับผม ผู้ใดพอมีความรู้นะครับเนาะ ลองแนะนำเบิ่งพี่น้องครับ มันตุ่มหยังครับ มันแม่นลัมปีสกินบ่พี่น้อง หรือมันเป็นฝีหรือเป็นหยังนะครับ เจ้าคิดว่าฝีบ่ลุง มันเป็นก้อนเดียวเลยพี่น้องเด้อ มันเป็นก้อนเดียวเลยครับผม เนี่ย นะครับ ว่ามื้อแลงเพิ่นสิให้หมอมาเบิ่งนะครับเนาะ มื้อแลงลุงเพิ่นสิให้หมอมาเบิ่งนะครับผม แม่นี่มันท้องอยู่บ่ลุงนี่ สม ตอนนี้สมพอได้ก่อน ตอนนี้สม KF68 นะครับเนาะ เป็นงัวแม่แฝดนะครับผม ผีนะครับ แม่แฝดนะครับ ฝาแฝดเพิ่นนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยว <laughs> ยืนเรียงรายนะพี่น้องครับ ยืนเรียงรายนะครับผม งามแฮงนะครับ <laughs> ครับ <laughs> เข้าแถวเป็นระเบียบเนาะ นั่งแบบนะครับผม ในเมื่อแรกเพิ่นสิให้หมอมาเบิ่งนะครับเด้อว่ามันเป็นหยังนะครับเนาะ แต่ผมคิดว่านะครับ ผมก็บ่ทันมั่นใจนะครับเนาะ เพราะว่าตุ่มใหญ่พี่น้องครับ มันตุ่มคือฝีนะครับผม มาตับไว้มั้งลุง <laughs> นะครับ เป็นงัวป่าผมนะครับเนาะ อันนี้งัวสี่ตัวนี่เป็นงัวเพิ่นบริจาคงัวจุ่มเดียวนะครับเนาะ <laughs> นะครับ ตัวผมมีพี่สาวน้องลุงเนาะ ตัวนี้เป็นพี่หมู่นะครับ แล้วก็สองตัวนี้นะครับเนาะ เป็นฝาแฝดพี่น้องครับ ตัวนี้ก็สิเป็นลูกของตัวนั้นนะครับเนาะ อันนี้ลูกตัวนี้ก็ลุงนี่ ไอ้ตุ้มตามนะครับเนาะ ผมมาถ่ายพี่น้องเบิ่งวาง 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับผม พี่น้องครับลอง ผู้ใดมีข้อมูลนะครับเด้อลองคอมเมนต์มาบอกนี่พี่น้องครับว่ามันเป็นจังไดนะครับตัวนี้ แรงลุงมาใส่หมอมาฉีดยาให้นะครับเนาะ ก็สิฉีด ตัวที่เหลือก็จะฉีดอันนี้ วัคซีนแล้วบ่ลุงตัวที่เหลือ มันสโตนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ แม่นบ่เนาะตุ่มบางแง่นึง นะครับ ว่ามีตัวงามนะครับเนาะ
มันเป็นตัวมันนั่นคันก่อน ไทยมันคัน
แต่ว่าในหมู่บ้านนี่มีติดเลยแม่นบ่ของนึง
นี่ของไทยตัวหน่อยเนาะ
ติดแค่นั้นบ่ ตัวอื่นติดบ่
แม่มันก็บ่ติด ติดแต่ลูก
ติดแต่ลูก
ไทย ผู้มาฉีดยาให้ ตะรวย
ตะรวย
อันนี้เด้อ
โอ้อย่าป่วยอย่าไข้ได้อีหลายเด้อ ขอฟ้ารักษามันถ้ามันเป็นแต่ว่าแต่ ผมก็บ่ชัวร์นะครับเนาะลุงก็บ่ชัวร์คือกันนะครับเพิ่นว่าแต่เพิ่นว่ามันน่าจะเป็นฝีนะครับเนาะ แต่ว่าผมเห็นผ่านตาผมว่ามันก็แม่นแล้วพี่น้องครับลัมปีสกินนะครับเนาะ
มันก็แกน มันสิหัวมันสิแหลม มันใช่หัวมันแหลมมันเป็นตุ่มตุ่มใหญ่แต่มันก็หัวมันก็แหลมออกอันนี้หัวมันบ่แหลม
บีมันแกนบ่
แกนมันก็มัน
เป็นคือก้อนเนื้อนี่บ่
การเป็นฝี
วางเสาไปมึงว่าตะวันไหมมันลงขาเลยไหม ลงขาเปื่อยมันไหม
พอสังเกตมันงัวที่เขาเป็นนั่น หัวมันเป็นตุ่มมันบ่ใหญ่ปานนี้แต่มันจะออกแหลมขึ้น ปลายมันสิแหลมขึ้นมันบ่แหลมเลยมันบ่
มันบ่แหลมนะลุงเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับเห็น เดี๋ยวผมจะซูมไปมึงนะครับเด้อ ซูมมึงจะชัดนะครับผมนี่พี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้อง ตุ่มนี้นะครับนี่
อย่าวนเลย ยิงบ่แพ้นี่
งัวเรามันขุ่นสุดตัวแหละงัว แดดนะครับผมอากาศก็ร้อนหอนพี่น้องครับแดดก็คักโพดนะครับเนาะ อีกตัวได้ลุงสมยังปีศาจแดงบ่ตัวบุญ ตัวนี้สมปีศาจแดงนะครับเนาะตัวนี้สม68นะครับเทพ ตัวนี้ลูกตุ้มตามนะครับเนาะ บ่แม่นลูกซีล่าซีไล่เลย <laughs> บ่แม่นลูกซีไล่นะครับเนาะคอลายขึ้นแม่นะครับแต่ว่า เนื้อหนังดีนะครับ โอ้ นี่ครับผม ตอนนี้ก็หลายๆพื้นที่นะครับเนาะเพิ่นก็มีวัคซีนและสีเลยพี่น้องครับ นะครับ หลายๆคนก็ถามว่าวัคซีนมาแต่ไสนะครับเนาะ <laughs> ตอบยากเลยพี่น้องครับมันมาทางลับๆนะครับผม เพิ่นสิ คือว่าตอนนี้นะครับไทบ้านเพิ่นถาบ่ไหวนะครับเนาะถาวัคซีนจากทางการบ่ไหวพี่น้องครับก็ต้อง แล่นหากันแล้วเนาะครับ บ่ซั่นงัวก็สิ ป่วยสิไข้นะครับเนาะ ผู้เพิ่นมีงัวหลายตัวมันก็บ่ปล่อยแล้วเนาะเพิ่นก็ย้านมันเป็นไข้เป็นหยังนะครับเนาะ ก็ต้องแล่นดิ้นรนหาพี่น้องครับ แต่ถามผมว่าหาซื้อไสนะครับผม พี่น้องลองปรึกษานะครับลองถามกับ หมองัวประจำชุมชนนะครับเด้อ หมองัวในเขตพี่น้องของพี่น้องนะครับเนาะว่ามียาบ่นะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าสิมีทุกคนแหละพี่น้องครับ เพิ่นมีหม่องเอามาอยู่นะครับเนาะ ฮะ บ่ตื่นดอก ส่ำนี้เขาบ่เอิ้นตื่นดอก <laughs> ยืนกันหลับสาบมันเขาบ่เอิ้นตื่นเด้ บ่ขายเนี่ยบ่ลุงนี่ ให้ข่อยซะจังแม่น ข่อยสิให้ <laughs> แม่เราซื้อเอาไว้ ข่อยสิเลี้ยง ข่อยสิเอาตัวผสมปีศาจแดงนี่ ข่อยอยากได้ไหม ให้ซื่อๆก็ได้ดอก บ่ต้องขายให้ดอก ให้หลานไปเลี้ยงก็ได้ตัวหนึ่ง อุ่น แต่คือลูกสมุนนะครับ ลูกสมุน ลูกสมุนนะครับ ให้หลานไปซื้อก็ได้ดอก สมมุติตัวหนึ่ง แล้วสิเอาไปเลี้ยง แม่สุมลังขยันเกี่ยวหญ้า งัวเจ้าของบ่มีดอก แต่ว่าเกี่ยวหญ้าก็เอาหญ้าไปผู้อื่นได้ปะ เกี่ยวแล้วก็ไปที่บ้านนะ เจ้าของบ่มีงัวเนาะ
มา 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 บ้านมา
นะครับ งัวสี่ตัวนี่เป็นงัวเล้าเดียวกันนะครับ ตัวแม่มันขายแล้วนะลุงเนาะ ตัวแม่ก็ไปออกลูกผู้นะลุงเนาะ นะครับ เป็นงัวจากผลผลิตแม่ตัวเดียวนะครับเนาะ นี่นะครับผม เป็นงัวซุ่มเดียวนะครับผม เป็นงัวซุ่มเดียวนะครับ ให้ลูกตัวหนึ่งเป็นตัวแม่ เป็นพี่สาว แล้วก็ให้ฝาแฝดอีกสองนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นหลานนะครับผม เป็นหลานเพิ่น ไม่เห็นคอกอยู่พี่ป้า ไม่เห็นคอกอยู่ทงพี่ ลูกเจ้าตูมตามนะครับผม ฮอด 3 เดือนยังลุงนี่ 3 แล้วเนาะ เนื้อหนังกำลังงามนะครับ มึงเอา มึงเอา ฟ้าวเอิ้นเอาหมอมาฉีดยาให้มึงสิโต ตอนนี้ทางศรีสะเกษก็มีหลายพื้นที่นะครับ หลายๆพื้นที่ติดโรคลัมปีสกินนะครับเนาะ ก็หลายๆจังหวัดก็ติดนะครับผม แต่ว่าหลังจากได้หลายๆตัวได้รับวัคซีนแล้วนะครับเนาะ โรคมันก็เริ่มจำกัดวงแคบพี่น้องครับ เริ่มบ่ระบาดแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ตัวมันเป็นก็ยังเป็นอยู่นะครับเนาะ ก็ยังรักษากันอยู่นะครับผม เพราะว่าตัวเป็นนี่มันฉีดยาบ่ได้นะครับผม ถ้าฉีดก็สิไปขับเชื้อออกมานะครับเนาะ ห่วย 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 <laughs> โอเคครับ มาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม กดซับสไครบ์นะครับเนาะ ฝากติดตามแฟนเพจนำด้วยนะครับเด้อ แฟนเพจนะครับ บ่าวหนุ่มวัวงามศรีสะเกษนะครับเนาะ แล้วก็ยูทูบบ่าวหนุ่ม channel นะครับ ฝากติดตามทั้งสองช่องทางนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ